สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สอนการทำเคี่ยวน้ำตาลเพื่อไปเป็นน้ำตาลปั้นนะครับ วัต วัตถุดิบของเราหลักๆก็คือจะมีแบะแซนะครับ แบะแซเป็นยังไงนี่ครับ แบะแซคือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือแบะแซไปที่ร้านขายของชำในตลาดนะครับ มันจะมีขาย แบะแซนะครับ เราก็จะเอาไปใส่กระทะ พอเอานำแบะแซนี้ไปใส่กระทะนะครับ ใส่แล้วก็ผสมน้ำตาลพอสมควรนะครับ หลังจากใส่แล้วก็ นะครับ นำไปใส่นะครับนี่ ดูนะครับ แล้วก็เอาน้ำตาลใส่นะครับ แล้วก็เปิดไฟเคี่ยว เปิดไฟเคี่ยวนะครับ เปิดไฟ เคี่ยวนะครับ เคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยนะครับ นะครับ พอน้ำตาลเริ่มเหลวแล้วก็คน นะครับ น้ำตาลเริ่มเหลวแล้วก็คนคนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ พอคนให้เข้ากันแล้วก็ คนเข้ากันดีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปล่อยจนกว่าน้ำตาลจะเดือด นะครับ ปล่อยปล่อยไปเลยนะครับ ให้น้ำตาลมัน ค่อยๆเดือดนะครับพอเดือดแล้วน้ำตาลปล่อยจนน้ำตาลละลายจนใสนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะปล่อยไปก่อนนะครับ นะครับ พอปล่อยไประยะหนึ่งจะเห็นว่าน้ำตาลเริ่มใกล้จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ พอมันเดือดแล้วเราก็คนมันสักหน่อยหนึ่ง นะครับ คนแล้วก็ขูดขูดเม็ดน้ำเม็ดน้ำตาลที่เกาะเกาะอยู่ตามข้างนี้ขูดลงให้หมดนะครับ ขูดลงให้หมด เพราะว่ามันจะได้ละลายไม่งั้นน้ำตาลจะไม่ละลายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วอีกสักพักก็ค่อย มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับ เราปล่อยทิ้งไว้ระยะหนึ่งแล้วก็มาดูว่าน้ำตาลเดือดเต็มที่แล้ว แล้วก็มาดูคนๆดูว่าน้ำตาล ใส น้ำตาลใสแล้วนะครับ ตอนนี้คือน้ำตาลละลายแล้ว ถ้ามันใสนี่คือน้ำตาลทรายที่ เราใส่ลงไปมันเริ่มละลายแล้วนะ ครับ พอละลายแล้วเราก็จะพยายามยังไงก็พยายามขูดข้างๆลงให้ให้ดีนะครับ เพราะว่าจะมาเกาะข้างพยายามขูดลงไป นะครับ แล้วก็คนๆมัน นะครับ น้ำตาลจะเดือดมากเลยนะครับ อันนี้ร้อนมากนะครับ ติดเนื้อเนื้อพองนะครับ ระวังมันจะกระเด็นมาโดนนะครับ โดนแล้วมันจะติดเรา มันจะพองได้นะครับ ก็ให้เคี่ยวด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ก็เคี่ยวไปคนเป็นระยะระยะไปนะครับ ก็คงอีกนานอยู่นะครับ เป็นเกือบยี่สิบนาทีกว่ามันจะได้ที่นะครับ เออเคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยนะครับ เคี่ยวไปแล้วก็พักไปด้วยนะครับ ไม่ได้เคี่ยวไม่ได้คนตลอดเวลานะครับ ปล่อยทิ้งได้ทีเป็นห้านาทีก็ได้นะครับ ค่อยมาคนทีหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ไม่ไหม้นะครับ แต่ว่าไฟเราอย่าให้แรงเกินไปนะครับ เอาไฟให้พอดีพอดีนะครับ พอผ่านไประยะหนึ่งน้ำตาลจะสังเกตนะครับ น้ำตาลจะออกสีเหลืองนะครับ เม็ดน้ำตาลจะเดือดช้าลงนะครับ นี่แสดงว่าใกล้ได้ที่แล้วนะครับ ใกล้ได้ที่แล้ว แล้วก็จะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้วยน้ำนะครับ เป็นน้ำประปาเรานี่นะครับ ก็เตรียมไว้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาทดลองใส่น้ำดูนะครับ หากในวิธีการทำนะครับ เราก็จะตักน้ำตาลตัวนี้นะครับ ตักมา แล้วก็มาหยดลงน้ำดูนะครับ หยดดู เราหยดดูนะครับ นี่เริ่มแข็งแล้วนะครับ แต่ยัง ยังไม่แข็งดีนะครับ แต่ว่าก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับ นี่อีกนิดเดียวก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปนะครับ อีก ตอนนี้จะได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวนะครับ เตรียมภาชนะที่เราจะไปเทใส่นะครับ อันนี้ก็หลังจากเราเคี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเทลงภาชนะของผมก็จะเป็นภาชนะอย่างนี้นะครับ แบ่งเป็นช่องๆนะครับ เพื่อตอนนี้ขั้นตอนนี้เราจะใส่สีแล้วนะครับ จะเอาสีผสมอาหารนะครับ ก็คือสีผสมอาหารนะครับ เอาใส่ลงไปนะครับ เราชอบสีไหนก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไม่ต้องมากเกินไปนะครับ ใส่แค่พอสวยก็พอนะครับ มันจะได้สวยงามไม่ดำไม่น่ากลัวนะครับ อันนี้ผมทำเองถ่ายเองก็จะตัดตัดมั่งนะครับ บางช่วงเราไม่ทำงานเราจะถ่ายไม่ได้นะครับ ก็จะตัดไปก่อน ก็แค่เคี่ยวสีเติมลงไปแล้วก็ละลายน้ำนะครับ เติมลงไปก็เป็นสีไข่สีมันตามที่เราต้องการนะครับ นะครับ หลังจากทำสีเสร็จแล้วก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ผมของผมจะร้านผมจะมีสีฟ้า สีขาว สีชมพู สีเหลืองนะครับ ผมจะทำเป็นสามสีสี่สีนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนบางคนบอกส่วนที่เคยเห็นจะเป็นสีเขียว อย่างนี้สีเขียวมันไม่ยากนะครับ เราจะทำสีเขียวก็แค่ตอนเราปั้นเราเอาสีเหลืองกับสีฟ้าผสมกันก็จะกลายเป็นสีเขียวได้เลยนะครับงั้นเราไม่จำเป็นต้องไปทำสีเขียวครับเพราะสีที่เรามีคือแม่สีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถแตกไปได้อีกหลายสีนะครับ ก็อันนี้จะเห็นว่าผมผสมไม่เต็มมากนะครับ ผมเคี่ยวกระทะนี้ไม่เต็มเพราะตัวนี้ผมทำเพื่อทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแค่นั้นเองนะครับ เผื่อใครสนใจจะไปลองทำดูนะครับ ส่วนวิธีการปั้นก็ให้ท่านกดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมีวิธีการสอนว่าปั้นยังไงนะครับ การขึ้นรูปแต่ละอย่างขึ้นยังไงนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม